บางครั้งใจเราก็เหนื่อยโดยไม่รู้ตัว และบางครั้งเราก็ไม่ได้ต้องการคำแนะนำที่ยาก แค่ใครสักคนที่บอกเราว่า มันโอเคที่จะไม่โอเค และนั่นแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของการบำบัดตัวเอง ไม่ใช่การพยายามแก้ไข แต่คือการยอมรับอย่างอ่อนโยน วันนี้คริสซี่อยากชวนทุกคนมาเติมใจผ่านบทเรียนจากหนังสือ The Art of Self Therapy ที่จะช่วยให้เรารู้จักตัวเอง รักตัวเอง และเยียวยาใจอย่างแท้จริงค่ะ สิ่งแรกที่หนังสือเล่มนี้บอกเราคือ อย่าเพิ่งรีบหาทางออก ก่อนจะเข้าใจว่า ข้างในใจเรารู้สึกยังไงจริงๆ อารมณ์ที่เรามีมันไม่ได้ผิด แต่มันคือข้อความสำคัญที่รอให้เราเปิดอ่าน อารมณ์คือผู้ส่งสารไม่ใช่ศัตรู ลองฝึกฟังเสียงตัวเองด้วยการอยู่กับอารมณ์นั้น โดยไม่รีบผลักไส เช่น ถ้าเศร้าก็อยู่กับความเศร้า อย่าบอกตัวเองว่าเราห้ามรู้สึกแบบนี้ เพราะยิ่งห้ามใจก็ยิ่งเจ็บ ใจเราเหมือนลูกหมาตัวน้อยค่ะ บางวันมันซน บางวันมันเหงา เราต้องหัดอุ้มใจตัวเองไว้ด้วยความรักและความอ่อนโยน นิก เทรนตัน แนะนำให้เราฝึกถามตัวเองด้วยคำถามง่ายๆ แต่ทรงพลังเช่น วันนี้ฉันรู้สึกอะไรจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าฉันเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของตัวเอง ฉันจะพูดกับตัวเองว่าอะไร บางทีแค่เราเขียน ใจเราก็เริ่มเยียวยา ไม่ต้องรอให้ใครเข้าใจ แค่เราเข้าใจตัวเองก่อนก็พอ การบำบัดตัวเองไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่คือการดูแลตัวเองเล็กๆทุกวัน การเลือกที่จะไม่ด่าตัวเอง การเลือกที่จะให้อภัยตัวเอง แม้ยังไม่สมบูรณ์แบบ Heal, Understand, Grow คือสามคำสำคัญของการเดินทางครั้งนี้ เยียวยา เข้าใจ และเติบโต ทีละก้าว ทีละลมหายใจค่ะ หากวันนี้คุณกำลังเหนื่อย จำไว้นะคะว่า ใจเราเก่งกว่าที่เราคิด และเรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะรักตัวเองก่อนใคร เพราะสุดท้ายเราเป็นคนเดียวที่อยู่กับใจเราในทุกวัน รักนะคะ จากใจคริสซี่ค่ะ